เรื่องเล่าประสบการณ์สุดหลอน ตอน ลองของเด็กเสิร์ฟ มีอยู่วันหนึ่งเป็นวันศุกร์ และเป็นวันเกิดของพี่เอ เลยนัดกันไปนั่งดื่มสังสรรค์กันที่อำเภอแม่สอด ซึ่งร้านที่ไปไม่ใช่ร้านประจำ แต่ก็เคยมาร้านนี้อยู่บ้าง เป็นร้านเล็กๆ บรรยากาศค่อนข้างดี วันนั้นไม่ค่อยมีแขกกลุ่มอื่นเลย มีแค่กลุ่มพี่ชาย จนเวลาประมาณ 4-5 ทุ่ม ขณะที่ทุกคนเริ่มเมากัน ก็มีสาวเสิร์ฟคนหนึ่งเดินมานั่งข้างๆพี่เอ น้องคนนี้เหมือนจะมาทำงานใหม่ เพราะไม่คุ้นหน้าตาสักเท่าไหร่ ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน น้องเขาเข้ามาถามอะไรพี่เออยู่สักพัก ซึ่งคนอื่นก็ต่างไม่รู้ว่าคุยอะไรกัน จนมารู้ทีหลังว่า สาวเสิร์ฟถามพี่เอว่า วันนี้เป็นวันเกิดของพี่ใช่ไหม พี่เอก็บอกว่าใช่ เลยมาฉลองกับเพื่อนๆ น้องคนนั้นก็ถามอีกว่า พี่มาร้านนี้บ่อยไหม พี่เอก็ตอบกลับไปว่า ก็บ่อยอยู่นะ น้องก็ถามต่อ พี่แต่งงานหรือยัง พี่เอบอกว่าแต่งงานแล้วแต่ยังไม่มีลูก แล้วน้องคนนั้นก็พูดขึ้นมาอีกว่า ถ้าอย่างนั้นเรามาเล่นอะไรสนุกสนุกกันไหม เห็นว่าพี่ไม่ได้ใส่สร้อยพระ แต่ว่าก่อนที่พี่จะเห็นหน้าของลูกพี่ พี่ต้องมาหาหนูก่อนนะ อย่าลืมล่ะ น้องคนนั้นพูดย้ำ แล้วก็เดินออกไปที่หน้าร้าน เด็ดใบไม้มาใบหนึ่ง แล้วก็เดินไปด้านหลังของพี่เอ เธอวางใบไม้ลงบนต้นคอ ก่อนจะเป่าลมลงไปที่ใบไม้ พี่เอเล่าว่าตอนนั้น รู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว และสางเมาเป็นปลิดทิ้งเลยครับ จนเวลาผ่านไป ทุกคนในกลุ่มก็ลืมเรื่องราวในคืนนั้น และพี่เอก็ไม่ได้ไปหาน้องผู้หญิงคนนั้นอีกเลย จนหลายเดือนต่อมา พี่เอได้รับข่าวดีว่าภรรยาตั้งท้อง ก็เลยฉลองกันใหญ่โต ภรรยาของพี่เอใกล้จะคลอดเต็มที่ พี่เอก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติ กระทั่งภรรยาพี่เอเจ็บท้องใกล้จะคลอด ต้องเข้าไปอยู่โรงพยาบาลที่จังหวัดกำแพงเพชร พี่เขาดีใจมาก รีบขับรถมาที่จังหวัดตาก ระหว่างที่ขับรถมานั้น พี่เอรู้สึกว่ามีอาการเจ็บคอ และคันคอร่วมด้วย พี่ชายเจ้าของเรื่อง ที่ร่วมเดินทางไปด้วยเลยบอกว่าสงสัยเป็นหวัดเดี๋ยวก็หาย พอมาถึงโรงพยาบาล พี่เอก็รีบมุ่งหน้าไปหาภรรยาทันที พอเห็นหน้าจู่ๆพี่เอก็ไอขึ้นมาอย่างหนัก และบอกว่าเจ็บคอมาก จนไม่สามารถที่จะพูดได้ แล้วก็วิ่งไปที่หลังโรงพยาบาล ทิ้งพี่ชายไว้กับภรรยา และเมื่อเวลาผ่านไปนานมาก พี่เอก็ไม่มีวี่แววที่จะกลับเข้ามา พี่ชายเจ้าของเรื่องเลยตัดสินใจ เดินตามไปที่หลังโรงพยาบาล ก็เห็นพี่เอนั้นคุกเข่าอยู่ มีเลือดกระเด็นเลอะเต็มพื้นไปหมด สภาพพี่เอตอนนั้น กำลังเอามือล้วงเข้าไปในลำคอ เหมือนพยายามล้วงจะเอาอะไรออกมาให้ได้ พี่ชายเจ้าของเรื่องเลยรีบเรียกพยาบาล พยาบาลได้รีบวิ่งมาช่วย พี่เอบอกว่าไม่รู้เป็นอะไร ไม่รู้มีตัวอะไรหางยาวๆอยู่ในคอผม พยาบาลเลยพาไปเอ็กซเรย์ แต่ก็ไม่พบอะไรผิดปกติ นอกจากรอยบาดแผล ที่พี่เอล้วงลำคอตนเอง หมอได้ฉีดยาให้อาการของพี่เอบรรเทาลง ภรรยาพี่เอตกใจมากถามกับพี่ชายเจ้าของเรื่องว่าเกิดอะไรขึ้น พี่ชายจึงบอกไปว่า ไม่มีอะไรหรอก หลังจากนั้นพยาบาลก็เข้ามาถามหาพี่ชาย บอกว่าพี่เอเรียกหา พี่เอเล่าเรื่องเหตุการณ์ในงานวันเกิดให้ฟัง ที่มีสาวเสิร์ฟมาเล่นด้วย เลยถามกับพี่ชายเจ้าของเรื่องว่า มันจะเกี่ยวกันไหม พี่ชายเลยโทรหาเพื่อนสนิท เพื่อหาทางแก้ไข จนได้ข้อสรุปว่าพี่ชายจะพาเอกลับจังหวัดตาก เพื่อไปพบกับเด็กเสิร์ฟคนนั้น โดยเพื่อนจะรออยู่ที่นั่น ซึ่งระหว่างนั้น พี่ชายก็ถอดพระให้พี่เอใส่ไว้ พอไปถึงอำเภอแม่สอดกลับหาร้านนั้นไม่เจอ ถามชาวบ้านแถวนั้นก็ได้ความว่า ร้านนั้นเลิกกิจการไปแล้ว ส่วนน้องสาวเสิร์ฟคนนั้น เป็นสาวเขมร และเดินทางกลับบ้านไปแล้ว ทุกคนต่างตกใจ และไม่รู้ว่าทำยังไงกันต่อ เพื่อนคนหนึ่งเลยเสนอว่า ให้พาพี่เอไปหาผู้ทรงศีล เพื่อท่านจะช่วยอะไรได้ ก็เริ่มจากสำนักที่อยู่ในอำเภอแม่ละมาด และเมื่อไปถึง ท่านก็บอกว่าสายเกินไปแล้ว ของมันเข้าไปถึงกระดูกดำแล้วล่ะ จากนั้นก็แวะตามสำนักต่างๆ กระทั่งถึงจังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งอาจารย์ผู้นี้ ต่างบอกแบบเดียวกันว่าแก้ไม่ได้ แก้ยากมาก เลยโทรไปปรึกษากับแม่พี่เอ กับนักปฏิบัติธรรมที่จังหวัดกำแพงเพชร ให้รีบไปก่อนที่ฟ้าจะมืด พี่ชายเลยรีบพากันออกเดินทางทันที ระหว่างทางพี่เอก็มีอาการแปลกๆบอกว่ามีตัวอะไรไม่รู้อยู่ในลำคอ จนถึงสำนักประมาณ4 โมงเย็น ก็เล่าเรื่องราวทุกอย่างให้ท่านฟัง และท่านก็ทำพิธีอยู่ประมาณชั่วโมง ท่านก็ให้พี่เอกลับไปอยู่บ้านแม่ โดยให้เอาสายสิญจน์พันรอบบ้าน7 รอบ บ้านลักษณะเป็นบ้านยกสูง มีบันได ท่านสั่งว่าให้พี่เอนอนในบ้าน ล็อกกุญแจข้างนอกไว้เลย ส่วนเพื่อนๆนอนตรงหน้าห้องเฝ้าเอาไว้ หากได้ยินเสียงอะไร ก็ห้ามเปิดประตูไปดูเด็ดขาด ถ้าหากพ้นคืนนี้ไปได้ ก็แปลว่ารอดแน่ๆ ซึ่งทุกคนก็ทำตามครับ พอพระอาทิตย์ตกดิน เพื่อนคนหนึ่งก็ได้ยินเสียงเดินรอบบ้าน พอตกดึก พี่ชายและเพื่อนๆที่เหลือ ต่างหลับสนิท ตื่นมาอีกทีตอนเช้า มีเพื่อนคนหนึ่งตื่นมาก่อน เห็นประตูห้องเปิดอยู่ก็เลยตกใจ ปลุกเพื่อนๆที่เหลือให้ตื่น ก็พากันวิ่งเข้าไปดูในห้อง แต่กลับไม่เจอพี่เอ เจอแต่รอยเลือด หยดไปตามทางลงบันได พี่ชายและเพื่อนๆทุกคน เลยเดินตามรอยเลือดไป ออกห่างจากตัวบ้านประมาณ100 เมตร ก็พบกับร่างของพี่เอนอนเสียชีวิตอยู่ ทุกคนต่างตกใจมาก และก็แปลกใจมากเพราะว่าพี่เอ ถูกขังอยู่ในห้อง แต่ออกมาได้ยังไง ประตูก็ล็อกกุญแจจากด้านนอก สภาพของพี่เอ คือตอนออกจากห้องได้ ก็หยิบมีดที่เหน็บไว้ในบ้าน พยายามเฉือนคอตัวเอง ไปพร้อมกับเดินลงบันไดไปตามทาง จนเสียชีวิตหน้าบ้าน พี่ชายเลยโทรศัพท์ไปบอกแม่พี่เอ ซึ่งในคืนที่พี่เอเสียชีวิตนั้น ตรงกับวันที่ลูกน้อย ได้คลอดออกมาพอดี จนทุกวันนี้ ก็ยังหาคำตอบไม่ได้ ว่าสาวเสิร์ฟนั้นต้องการอะไร และทำอะไรกับพี่เอ ทุกคนเลยตัดสินใจในการเลิกดื่มเหล้าอย่างถาวร เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ